นี่เราก็มามาพิสูจน์ถึง คุณภาพของ ทั้งแร่แล้วก็ ชุดฉีดพ่นสีสหายนะครับ ดูกันใกล้ๆครับ เปลือกหนานะครับ หนามากเลย ผิวใสแห้งไหมครับ น้องบุญช่วยแห้งไหมฮะ
ครับผม
แห้ง
ครับ
อ่า เดี๋ยวลองเอาเปลือกทิ้งไปเลยครับ ผมต้องการดูเม็ดในมันว่าเม็ดในเรากดเม็ดในได้ไหมด้วยชุดฉีดพ่นสีสหาย
แกะเลยไหม
ครับแกะเลยฮะ โอ้โหเม็ดนิดเม็ดนิดเดียวเนื้อเยอะมากนะครับ โอ้โหชัดๆนะครับท่านผู้ชม เอาเม็ดทิ้งไปเลยฮะ ที่เหลือใส่ปากเลยครับ ลองดูฮะรสชาติเป็นยังไง กับเมื่อก่อนที่เรากินรู้สึกว่ามันแตกต่างไหมครับ
กรอบและอร่อยกว่าเดิมครับ ไม่แฉะครับ
นี่ไงนี่คือคำตอบนะครับ คือวันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนต้องแกะและลองชิมดูว่า จากการใช้ชุดฉีดพ่นสีสหายกับแร่ปลาคู่จะทำให้ ลำไยของเราเนี่ย
ดกมากเลยครับ
ดกมากแล้วก็ไม่ร้อนในด้วย
ดกกว่าทุกปีครับ
นะครับนี่
ครับ
ภูมิใจนำเสนอเลย